วันนี้ตั้มจะพามาทำยำหอมแดงของประเทศพม่ากันครับ พอดีไปเห็นคลิปจาก TikTok พี่ก้อยมาครับ เขาทำแล้วดูน่ากินมาก ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยครับ เอาหอมแดงมาซอยแล้วใส่น้ำมันมะกอก ใส่พริกป่น ตามด้วยน้ำมะขามเปียกหรือมะนาวก็ได้นะครับ ไอเรามันเป็นคนชอบเปรี้ยวก็เทไปเลย ต่อด้วยผงปรุงรสครับทุกคน จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่ติด ไอที่ติดอะคืออันนี้ผงนัวไม่ใส่ไม่ได้ แล้วก็ใส่กะปิคั่วลงไปครับกะปิให้เอาไปคั่วกับน้ำมันก่อนนะครับ น้ำปลาอีกเล็กน้อย เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะเราใส่กะปิไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วขยำขยำให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้พี่ก้อยเขาไม่ใส่ถุงมือเลยนะ แต่กระตั้มขอใส่ถุงมือนิดนึงกลัวแสบมือจริง ๆ ครับ บีบให้แรงๆนะครับ ให้น้ำของหอมออกมาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนเอาไปทานคู่กับข้าวอร่อยมาก นี่ตักคู่กับข้าวแบบนี้เลยนะครับทุกคน หรือจะคลุกกับข้าวเหมือนน้ำพริกตาแดงก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกัน รสชาตินะครับกลิ่นหอมแทบไม่มีเลย เค็มเผ็ดเปรี้ยวลงตัวมากๆ ใครที่แพ้กลิ่นหอมไม่ชอบกินหอม ลองทำเมนูนี้นะครับตั้มว่ากินได้อร่อยด้วย ช่วงนี้ติดช่องพี่ก้อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวคิดว่ารอบหน้าอาจจะเป็นเมนูซุปกระเจี๊ยบ หรืออาจจะเป็นเมนูอะไรที่เกี่ยวกับกระเจี๊ยบเขียวเพราะว่าเห็นตอนนี้ใน TikTok กระเจี๊ยบเขียวเต็มเลยครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ